Xav tias kuv nyob saum xa phas saib saib los tsis nqes los no. Pom di kuv saib saib lawv kev tuaj pom lawv tias thaij kev du tshaj kev. Koj os thiab? Koj os tsis mas os video los os. Los. Kev tshaj. Kev du tshaj, kev du dua kev mus teb thiab. Nej tuaj los? Nej twg nej tuaj? Mab daum los, los tuaj ib leeg?
Tuaj peb Hmoob, peb tuaj peb leeg ntawm tas tuaj.
Twg Hmoob tas twg?
Ces lawv dag lawv tias lawv tuaj tom no ces kuv tuaj, lawv tias tuaj tom no lawv mus thiaj hluas nkauj, lawv dag kuv, kuv twb pais tso nram nab.
Es koj caij tsheb nyob twg? Los, seb puas tau pais, tau pais tos kuv los tso wb mam pais ua ke. Tshaj, pem tsheb. Ua du tshaj twb tuaj, nag hmo ntshe, nag hmo ntshe lawv tuaj coob heev nag hmo na. Ua du tshaj plaws no, ntshe caj nyiaj los lawv tsis muaj neeg tuaj tsuaj tej no na. Ua du tshaj, lawv xab mais no. Du tshaj. ดีนะที่ว่าเราผอม สามารถแซงกันได้ โอ้โห เนียนกริบ No ces muab pob zeb coj los them ces pob zeb ya mus nyob hauv av tas thiab no. Ua, muaj tsis hab thiab. Hais nej twg no? Tuaj kawg mas txhob txhawj os. Lawv tuaj kawg mas. Txoj kev qub pem no. Muab kom tsis muaj qhov no ces lawv ob pem no khaj sab tim no los. Lawv ua xa phas no ne. Ub, du tshaj. Xuam coob mab daum tuaj Hmoob qho leeg qho leeg. 100% ces mab daum 80, Hmoob 20. จับดีๆ นะครับ
ขอบคุณครับ นี่เป็นตัวเล็กนี่นะ ศรัทธา
โอ้ น้ำใสมากเลย ไปได้ไหม ค่อยๆ ไปนะ ค่อยๆ ไปนะ ค่อยๆไป ช่วงนี้ทางดีขึ้นเยอะ
มาดูหินรูปร่างคล้ายงูกัน ทางผ่านพอดี
โอ้ เส้นทาง ต้องบอกว่าทางเท้านี่เนียนกริบ เนียนเหมือนกับเขาเอาแลกเกอร์มาทานะครับ นี่ ถนนแลกเกอร์
ลอตเตอรี่และทาง
ว้าว
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วโทรไปไหมอะ
Txij rau saum wb ko taw no las.
กลับมาเอารางวัลด้วยนะคะ ตอนกลับเดี๋ยวรอนะคะ มาซื้อตรงนี้เด้อ
ห้ามทิ้งขยะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โกหกนี่ต้องเจอค่าปรับใช่ไหม ไป พวกเราค่อยๆไปกัน Yog.
ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปละ อืม
ภูกระดึงเปิดแล้ว ครึ่งทางแล้วค่ะ
ครึ่งทางแล้วเนาะ
ไปก่อนเรียกตัวนะ ครึ่งทางของครึ่งทาง
ตรงนั้นก็ครึ่ง
เมื่อกี้ก็บอกครึ่งทางนะ
โอ้หลายครึ่งจังเลยเนี่ย
เนาะ
โอ้ตรงนี้
ตรงนี้มีสะพาน
ไปมาแล้วอะ
แกทีหลังแกไม่ต้องห่อข้าวมานี่เลย ให้มาขาย
เอามานี่ข้าจะถือ เอามา
ไปไปไป
ยัง
เนี่ยตะกี้นี้ว่าครึ่งทางเราอีกไกลเติบพวกเราโอ๊ยตายตายตาย
ตรงนี้ตรงนี้
ว้า
โลครึ่ง
ได้ครึ่งทางแล้วไง ครึ่งทางแล้ว
ระยะทางแค่กิโลสองเองเหลืออีกโลครึ่งใช่ไหม
นี่แน่เขาเรียกว่าลาต้มหลัง แม่นทำไมขายอยู่เด็ก
ใจเย็นนะ
มันคือมาลำยาวสิ
ครับ รอได้ครับ ค่อยๆไปนะครับ ครับ ค่อยๆไปนะ
ก้าวให้มั่น
<laughs>
ที่บ้านกัน
<laughs> ตกมันก็อยู่น้ำนี่แหละ
อันนี้ก็ชวน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี่
เลาะไปเรื่อยเนาะ ถ้าเขามีเรือปุ๊บแล้วก็ไปขึ้นรถกลับไปนู่น ตอนขากลับไปขึ้นรถกลับตอนมาเรือ ต่อไปคงจะเป็นอย่างนั้น
เรือมันก็ขึ้นมาแล้วก็ลงไปก็ได้
มันจะย้อนน้ำไง ขับเฟ่นะล่องเฟ่ไปเที่ยว
หมวกมันก็ติดอยู่ หมวกนี่หรอทะลุหมวก
เอาโชคให้
จ้าเอาให้เงินจ้า โอ้บัดโอ้บัดสังขัน
นั่นแหละ
จ้า
โชคกลับบ้านคุณพี่
จ้า
จะได้แวะมาหาปู่ใหม่เนาะ
จ้าฮัโตกระหมาไม่หั่นน่ะ
จ้า
เอาไปแล้ว
มาช่วยนางรำกับเพื่อน
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
เขาชอบนะ
นางรำ
ไม่ได้ เขาได้ไอ้หวยลาวอะ เขาบอกเขาถูกหวยลาวหลักแสนเขาก็เลยมารำให้เขาขอไง ขอแล้วก็เลยส่งเขาต้องมารำให้ เจ้าของ เจ้าของที่เขานั่นเขาปล้นไว้เขาก็ต้องเอามา หามาให้ท่าน
อืม เฮ้ยทำไมรอบนี้ทำไมไกลจังเลย มาไม่ถึงสักที
เมื่อวานก็มา
เหรอ
ที่อ่ะ
ผมไม่มา <laughs> เมื่อวานไม่ได้มา
เหรอ เหรอ หน้าคุ้น
<laughs> คุ้นๆใช่ไหม ไม่ใช่คนที่มานี่คุ้นๆหมดนะ
ๆ หนูนั่งขายหวยอยู่เมื่อวานนี้หนูมาหนูขายได้เยอะ
เหรอ เหรอ
เมื่อวานคนเยอะกว่านี้นะ
อืมอืมอืม
ไม่หนูมาจากพิโลก
แล้วเมื่อวานนี้เขามาแก้เหรอ
เมื่อวานนี้มีคนมาแก้บนที่ว่าก็ถูกหวยเราแสนกว่า
อ๋อ
เขาขอไงขอปุ๊บแล้วเขาก็เอาไปซื้อเอาเลข
อืม
ที่จุดเอาไปซื้อหวยลาวก็ถูก
อืม
เขาก็คงเล่นเยอะแหละเนาะ ถ้าหลักแสนนะ อย่างเราเราเล่นเนาะตัว10 บาท20 บาท โอ้ยหอบแล้ว
อ๋อพอดีนะขายหวย
หอบแล้ว
ไปอย่างนี้ไม่ค่อยมีแขกเข้ามา แต่ สมปอย เดินเข้ามาเรื่อยเลย เขาขายทีนะ ขายเนี่ยเลยเดินนำหน้าต่อเดินนำหน้าไป
คนเฒ่าคนแก่นี่จริงๆอ่ะไม่น่าจะเดิน
ใช่มันอันตราย
ชอบล้ม
แต่ล้มแล้วสุด ไม่เท่าก็ล้ม เมื่อวานเนี้ยไม่เห็นเท่าเลยล้มอ่ะ ตูดจำบะ
<laughs>
ตูดเนี้ยเปื้อนหมดอะ
เอ้ยนี่ขนาดฝนไม่ตกมา2 วันแล้วใช่ไหมเอ้ยหรือเมื่อวานตกไหม เมื่อวานตก <laughs> เมื่อวานตกไหมพอดีผมไม่ใช่เจ้าถิ่น
ตก เมื่อวานพอหนูออกไปปุ๊บก็ตกเลย
อ๋อ ว้าวตรงนี้ทำดีมากเลยตรงนี้ ตรงนี้นี่ครั้งก่อนที่มานี่ตรงนี้ยังลื่นอยู่เลย
หายใจไม่ทัน
แล้วก็มีคนสไลด์ลงไปข้างล่างด้วยตรงเนี้ย
พอดี รางวัลกันไหมคะ
Loj no ces tuaj deb ua luaj txawj txog. โคตรไกลอะ ตรงไหน เอ๊ะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดิน
อะไร
น่าจะยังนะ
ยังไม่ถึง
ยังเนาะ ยังไม่ถึงเนาะ
ยังค่ะ
รู้สึกว่าไกลจังเลยรอบนี้ ใกล้แล้ว ไกลจังเลย Deb txaus loj no.
ขอตัวใหญ่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ต้อง โอ้
Nws dej no nws ntws no los yog nws ntws no?
Ua ntsis tsis tawm li. Koj ho tseem hluas na, ntsis tsis tawm ces tas li os.
Dej ntws nce toj los.
Dag koj ntsis tsis tawm ntag.
Ya,
ya. Ntws tsawv wb taug kev no.
Tab sis mas dej tus ntws no yom, ces dej no ntws no los no yom.
Dej thiaj li paub. Ntws mus nram si, nram tab tom keem xos nram ne. Vos qhov no vos no. Vos. Txog lauj, puas tau txog na, txog. Vos qhov no ces txog.
Peb twb muaj khoom qhov tej qhov tiaj tiaj no mas haj li.
Yog lawm, tej no thiaj li zoo muag.
Mas haj li dav haj zoo muag. Thaum tsis thawj pab ntawd ruam tsis tuaj nyob pem no. Tuaj nyob pem no ces tau chaw ntau thiab. Mus nyob qhov ncaj ncaj ke kiag qab choj. Nyob kiag tej no ces twb tau.
Yog.
หอnó tia sai rồi. หอnóมาเข้าทางเนี่ยจะแม่ค้าเดียว
แสงนั้นก็ลอยไปเลย
เดี๋ยว หรอ ไม่ปอเลยอ่ะไม่ต้องปอเลยอ่ะ
บอกว่าต่อไปเลย ว่าจะได้ยินเสียงที่นี่ช่วยลำลำเพื่อ
ของไหว้บายศรี ให้ลาแล้วนำกลับอาหารอื่นๆด้วย นี่นะครับกรุณารักษาความ สะอาด ของไหว้ให้นำกลับด้วยนะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับนี่ คนที่เขามากราบไหว้นะครับ ส่วนหินที่เป็นงูนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ